แห่ร่วมงานเปิดโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 กระตุ้น Active Aging กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดยดร.ธนกร ศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แถลงข่าวเปิดตัวโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 เพื่อพัฒนาผู้สูงอายุให้ก้าวทันเทคโนโลยี ลดช่องว่างระหว่างวัยและกระตุ้นเรื่อง Active Aging คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย พร้อมความสนุกสนานมิตรภาพระหว่างกัน รวมไปถึงสร้างความผูกพันเป็น community ให้กับการเข้าร่วมอบรม นอกเหนือจากนั้นยังจัดหนักจัดเต็มในภาคทฤษฎีกับเนื้อหาการอบรมทักษะผลิตสื่อ เพื่อการผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์สูงวัยที่ได้มาตรฐาน อีกทั้งสามารถใช้ประสบการณ์ช่วยเหลือสังคมในการคิด แยกย้ายวิเคราะห์และรู้เท่าทันสื่อปลอมที่มาหลอกลวงได้ ดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กล่าวว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้ว โดยมีประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปคิดเป็น20%ของจำนวนประชากรทั้งหมดส่งผลต่อการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจซึ่งต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากร ในขณะที่ภูมิทัศน์สื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างผันผวน ทั้งรูปแบบและการใช้งานสื่อโดยที่ผ่านมาพบว่าดอกจันดอกจันดอกจันมีผู้สูงอายุตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงออนไลน์เป็นจำนวนมากแต่ในอีกทางก็มีผู้สูงอายุที่สามารถใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์ได้ดีเช่นกัน จากข้อมูลในปี 2567 ประเทศไทยจะเข้าสู่ สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ Complete Aged Society ที่ประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปจะมีสัดส่วนสูงถึง20%ของประชากรทั้งประเทศโดยผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เข้าถึงและใช้งานอินเทอร์เน็ตเฉลี่ย 2-3 ชั่วโมงต่อวันและช่วงอายุ 50-54 ปีที่กำลังจะก้าวสู่วัยผู้สูงอายุใช้งานอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยสูงถึง 4-5 ชั่วโมงต่อวัน ทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีพฤติกรรมพบว่ากิจกรรมยอดนิยมคือการใช้โซเชียลมีเดียซึ่งเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารแบ่งปันมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรูปภาพข้อความวิดีโอข้อมูลข่าวสารต่างๆร่วมกันผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดและยังเกิดกระแสทำคลิปรีลสร้างรายได้ในกลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้นอีกด้วยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าและมีส่วนสำคัญต่อประเทศเป็นอย่างมากกองทุนจึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมผลิตเนื้อหาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สำหรับผู้สูงอายุมาแล้ว 2 ปี ภายใต้ชื่อโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้เพื่อพัฒนาศักยภาพการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้สูงอายุ ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีและมีส่วนร่วมกับครอบครัว ชุมชนและสังคมสามารถปรับตัวไปกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาเสริมสร้างคุณภาพชีวิต สร้างรายได้และสร้างผลผลิตให้สังคมได้สะท้อนจากผลของโครงการในปีที่ 1 และปีที่ 2 อีกด้วย สำหรับโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กนี้ได้รับความสนใจจากสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เป็นโครงการต้นแบบที่ช่วยลดช่องว่างระหว่างช่วงวัย จึงมีจุดมุ่งหมายนำไปขยายผลในวงกว้างมากขึ้น นำมาซึ่งการดำเนินโครงการต่อเนื่องสู่ปีที่ 3 โดยจัดอบรมทักษะการผลิตสื่อให้มีประสิทธิภาพ และเพิ่มเติมความรู้ใหม่เช่น ปัญญาประดิษฐ์ AI แพลตฟอร์ม TikTok รวมถึงการพัฒนาหลักสูตรการรู้เท่าทันสื่อสำหรับผู้สูงอายุให้เหมาะสมกับสภาพการของสื่อในปัจจุบันและสร้างเครือข่ายรวมกลุ่มผู้อบรมทั้ง 3 รุ่นประสานพลังความร่วมมือโดยมีเป้าหมายสร้างคลับดิจิทัล ดิจิคลับสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักในคุณค่าของตนเอง ว่าสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยดร.ธนกรศรีสุขใสได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเรามีความภูมิใจอย่างมากจากโครงการ 2 ปีที่ผ่านมาเราได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศมาทำสกู๊ปข่าว เรื่องการสร้างสัมพันธภาพระหว่างวัย ผ่านโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กและการปรับตัวของผู้สูงอายุในประเทศไทยเข้าสู่สังคมดิจิทัล โดยสังคมไทยในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและหลากหลายมิติ ทั้งนี้สังคมไทยมีผู้สูงอายุประมาณ 14 ล้านคน และนอกจากนี้อัตราการใช้สื่อออนไลน์ของไทยมีสัดส่วนผู้สูงอายุเข้าถึงมากกว่าประเทศอื่นๆอีกด้วย โดยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุมักจะประสบภัยออนไลน์เยอะมาก ทั้งนี้โครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กมี 3 เป้าหมายหลักด้านที่ 1 สื่อมีผลกระทบต่อทุกคนและในผู้สื่ออายุต้องปรับตัว ที่ 2 ทำอย่างไรให้ทุกคนที่ใช้สื่อออนไลน์รู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อ ซึ่งเราได้ให้องค์ความรู้ที่เข้มแข็ง ฉะนั้นการสื่อดิจิทัลเราจึงเน้นเป็นหนึ่งสาระสำคัญของการทำโครงการนี้ต่อเนื่องทุกปี